เหล่ากาชาดจังหวัด
ที่ได้นำทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญ ด้านสายตา
สภากาชาดไทยก่อตั้งขึ้นโดยพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐา
การจังหวัดนครนายกที่เคารพครับกับผมได้ที่อยู่โครงการแว่นตาเพื่อน้องในวันนี้นะครับเนื่องด้วยในฐานะ
สภาว่าราชการจังหวัดก็ตั้งใจสนับสนุนนะครับแต่ปรากฏว่ามี งานที่ โครงการแว่นตาเพื่อน้องที่
จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาเยี่ยมอยู่ตามตามลำดับนะครับสำหรับน้องที่มา ด้านหลัง
ถ้าต้องอยู่หันหน้าเข้า
สำหรับโครงการแว่นตาเพื่อน้องนะครับ จริงๆทางห้างแว่นเจริญเราครับได้ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย เราทำกันมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เราก็จะไปตามถิ่นทุรกันดารนะครับ ให้กับเด็กๆนะครับ ที่มีปัญหาด้านสายตาที่อยู่ห่างไกลนะครับ เพื่อให้ได้แว่น ได้แว่นสายตานะครับ โดยที่เราก็จะไปสกรีนหา เด็กในในในพื้นที่ห่างไกลด้วยว่ามีปัญหาสายตาไหมนะครับ บางทีเราได้เจอแบบเด็กบางคนมีโรคภาวะตาขี้เกียจนะครับ ก็จะได้แนะนำโดยการมอบแว่นให้เพื่อจะได้ช่วยแก้ไขด้วย แล้วก็อาจจะช่วย ตรวจดูว่าเด็กคนไหนมีภาวะ
ครับน้องๆและผู้ปกครองนะครับรวมถึงทุกท่านนะครับ
ตาเขตาเหล่ด้วยนะครับแนะนำให้เขาไปพบ
เรามีน้ำไว้คอยบริการนะครับ
จักษุแพทย์เพื่อให้การรักษานะครับ
จะอยู่ ด้านขวามือของหอประชุมนะครับ
แล้วก็บางรายก็อาจจะต้องใช้แว่นในการแก้ไขให้เขาเห็นดีขึ้นนะครับ
น้องๆสามารถกลับไปจะอยู่ซ้ายมือนะครับทางประตูนะครับก็จะมี
โครงการนี้เราก็จะออก ทุกสองเดือนนะครับ ก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณ
น้ำนะครับไว้คอยบริการนะครับ
ตรวจตรวจประมาณเด็กห้าห้าร้อยคนนะครับในถิ่นทุรกันดารนะครับ
น้องๆท่านไหนที่ อยากจะทานนะครับดื่มน้ำสามารถ ไป ที่
ก็สามารถมอบแว่นไปแล้วประมาณ สามหมื่น รายนะครับครับนะครับพ่อแม่นะครับที่อยู่ที่ห่างไกลนะครับ ถ้ามีโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ก็อยากให้พาลูกหลานนะครับ อาจจะแจ้งผ่านทางโรงเรียนนะครับ ให้พาน้องๆเข้ามาลองมาลองวัดตรวจวัดสายตาดูนะครับ เด็กคนไหนที่มีปัญหาสายตาเราก็จะมอบแว่นให้นะครับ ของโครงการนี้นะครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เอาแว่นทุกอันที่เราทำที่นี้นะครับ เป็นแว่นที่ได้รับการวัดสายตาที่ถูกต้องตามค่าสายตานะครับ แล้วก็ได้รับการประกอบเป็นแว่นประกอบที่ได้ค่าสายตาและคุณภาพดีนะครับนะครับ ที่เราได้ช่วยเหลือเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ ดีๆที่ท็อปเจริญมอบให้กับสังคมนะครับ